แม่ไม่อยากให้คุณผู้ชมเครียดวันศุกร์เพราะฉะนั้นเราเอาภาพหวานๆของคู่รักในวงการบันเทิง
อ๋อเปลี่ยนอารมณ์เลยเนาะ
ใช่พอเปลี่ยนอารมณ์เสียงก็ต้องเปลี่ยน
คู่ใครเอ่ย
คู่ของคุณมิ้นท์ชาลิดาแล้วก็คุณใหม่ดาวิกากับเต๋อฉันทวิชช์
อืม
สองคู่เลยเหรอเออ
สองคู่ชูชื่นเลยค่ะ
เห็นเขาว่าไปกันเป็นสองคู่เลย
เขาไปเที่ยวเกาะกูดกันคุณแต่
โอ้ทะเลหวานนะสิ
อืม
ทะเลหวานไหมไม่รู้เพราะว่าเต๋อเนี่ยก็เป็นภาพเดี่ยวใหม่ก็เป็นภาพเดี่ยวเนี่ย
อ่า
อ่า
ดูสิใหม่ก็ภาพเดี่ยวเต๋อก็ภาพเดี่ยว
แล้วมุมเดียวกันไหม
มุมเดียวกันไหมไม่รู้แต่ทะเลน่าจะทะเลเดียวกัน
อืม
คุณนึกออกไหมเพราะว่ามิ้นท์ชลิดาเนี่ยเขาก็ไปกับภูผาแฟนของเขาคือภาพของมิ้นท์กับภูผาเนี่ยมีภาพคู่
เออเออ อืม อ่า
ก็ได้เห็นความหวานแล้วมิ้นท์ก็มีความเซ็กซี่ด้วย
อืม
ใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ยภูผาก็ไปเหมือนกันแต่ว่าเต๋อกับใหม่ไม่มีภาพคู่แล้วแฟนๆพยายามไปส่องใน IG Story
อื ม
อืม
ไม่มีลงในไม่ลงใน Instagram แต่ลงใน
เออเออ
IG Story สักหน่อยไหม
มีไหมมีไหม
ไม่มี
เขาส่งมาให้พี่เอกส่วนตัวเปล่า
อืม จะส่งให้ผม
พี่เอก
อ่ะไม่รู้ว่าเผื่อเขาแบบเออส่ง
ทำไม
เป็นเพื่อนกันไงคุณเป็นเพื่อนเขา
เข้ามาในกลุ่มเพื่อนเออ
อ่
ไง
เออมีไหมไม่มีเลยเหรอ
า ก็ไม่มีนะ
ทำไมอ่ะทำไมไม่เปิดตัวสักทีอ่ะ
ไปถามเขานู่นไปถามเขาดีกว่าเอ
เหรอ
อ
แล้วไม่ต้องทำเสียงเหมือนแบบรู้แต่ไม่อยากพูดอ่ะ
ก็ไม่มีอะไรก็เขาก็ละมุนดีก็ละมุนอยู่
นะ ทำไมตอบคำถามไม่ยอมสบตาอีกไม่ยอมลืมตาตอบอีกพี่เอกนี่มีความลับใช่ไหม
ไม่ได้มีความลับอะไร
เต๋อกับใหม่เต๋อกับใหม่ดูรายการเราอยู่รู้ไหมว่าคุณไม่ออกมาโพสต์ภาพคู่เนี่ยพี่เอกโดนกดดันนะ
อ๋อ อืม
เออ
เออพี่เอกเครียดเลยดูสิเห็นไหม
<laughs> เพราะหลายคนอยากเห็นภาพคู่
เนี่ย ผมอ่ะก็ที่ไปกินข้าวแล้วลงโพสต์รูปมีใหม่เต๋อเนี่ยโอ้มีเขามี
อืมอืม
คอมเมนต์
IG ด้วยนะเป็น IG แบบเต๋อใหม่อะไรเงี้ย
อ่าอ่า
แฟนคลับไง
เหรอ
เออเป็นแฟนคลับ
เห็น
โอ้
ลุง
ไหมบอกแล้ว
โห
ลุงลิง
ว่ามัน
เขาเชียร์กันแบบ
ลุงลิงอย่างเงี้ยเหรอ
คือ
เต็มที่เลยล่ะ
แปลว่า IG นี้ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีภาพคู่หรือ IG Story ที่เป็นเต๋อใหม่เนี่ยเขาจะต้องเอามาลงในนี้ถูกปะ
ถูกต้อง
อืม
อ๋อ
หรือไม่ก็ให้สัมภาษณ์หรืออะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาไปกันกี่วันครับเนี่ย
อันนี้เราไม่แน่ใจเหมือนกัน
คุณจะไปรู้อะไรลึกขนาดนั้น
ก็แบบ ยังมีเวลาเหลือ
คุณผู้ชมเห็นด้วยไหม
อ๋อจะตามไปเหรอ
คุณผู้ชมเห็นด้วยไหมคิงชอบถามอะไรที่เหมือนเรารู้อะ
จะตามไปเกาะกูด
จะเอาที่ไหนไปรู้ว่าเขาไปกันกี่วันมันเรื่องของเขา
เออเออ
ก็เผื่อแบบว่ามีเวลาเหลือไปตามต่อไงลูกๆพี่อุ้มอ่ะนักสืบเก่งๆทั้งนั้นน่ะ
ว่า ลูกๆฉันก็สืบทางอินสตาแกรมนั่นแหละ
อืม
อ๋อโอเค
อย่าให้มีเบาะแสขึ้นมาทีเดียวเชียว
เออ
แต่ว่าอย่างน้อยๆนะคะเราก็ได้รับรู้รับทราบแล้วว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นยังไงมันเป็นเรื่องที่แบบไม่ต้องพูดออกมาไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน
อืม ไปแข่งดูเอ็ดไหม
ฮะ
ดูเอ็ดร้องหาคู่ไหม
เออ
จริงเพราะว่าถ้าเกิดพออุ้มร้องเสร็จปั๊บอะไอก็จะต้องหยิบไมค์ขึ้นมาออฟก็จะต้องหยิบไมค์ขึ้นมา
ใช่
แล้วก็เอาถือไมค์ออกไปจากห้องสตูดิ
ต้องการที่จะ
ใช่แต่
โอเลย
เอาไมค์ตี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 
แล้วก็ต้องเปลี่ยนชื่อรายการร้องหาผู้ อ่ะแซวแซวกันเฉยๆเออโดนเอ็ดโดนเอ็ดไม่ใช่ดูเอ็ด
เด อะโดนเอ็ดร้องหาผู้
เออ
พูดถึง The Duet เดี๋ยวออกอากาศวันอาทิตย์นี้แล้วนะคุณผู้ชมนะ
เออ ครับ
เออรอดูรอดู
อย่าลืมนะตอนแรกนะ 18:20 น.นะ
เออฮ่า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 
ชอบ หาอะไรอ่ะ
วอร์มเสียงไงเผื่อไป
อ๋อวอร์มเสียง
วอร์มเสียง
ชอบในการอ่านข่าวลุงลิงแล้วก็ไปออกหาคู่ duet เฉยเลย